ต่อให้มึงขับฮัตสวาน่านะครับแต่ถ้ามึงมาหมาดยางมึงก็รั่วได้เห็นปะ เรียบร้อยครับฮัตสวาน่ายับเยิน โอเคตอนนี้เรียบร้อยนะยางเขาเรียกยางอะไรเนี่ยยางมูดไหมครับมูดมียางใน นะ ช่างก็บอกว่าดีนะครับ แต่ผมแม่งดันซ่าไงไปปล่อยลมทั้งหมดเลยเห็นปะ พอปล่อยลมหมดเสร็จนะครับจุ๊บมันขาดได้นะครับเลยต้องโดน IRC นะครับ ดูโดนบ่นใหญ่เลยเห็นไหม แล้วก็ ช่างจะทำการถอดแล้วก็ใส่ยาง IRC ตัวนี้ครับแล้วก็ใส่ล็อกยางใหม่ พวกอุปกรณ์นะครับอะไหล่มอไซค์นะยางดูโร่นะ เพียบนะครับ โฆษณาสเปรย์ฉีดโซ่น้ำยาล้างเนี่ยไอตัวนี้ผมใช้ดีมากนะไอ Fast Cleaner พวกไอ การกาดแข้ง นะครับพวกน็อตแต่งสวย หรือจะเป็นอุปกรณ์เบรกทุกอย่างนะเพียบหมวกรองเท้า โอ้โหเอนดูโร่นะมาเลยจบที่เดียวนะครับ ที่ไหนช่างที่ไหน ร้านช่างปอระยองว้าว ป่ายุบนายด้วย พันนะพวกพันนะยังไงก็ ฝากติดตามนะใน Facebook นะครับป่ายุบในเนาะ จัดไปครับถ้าอยากขี่มาวันอาทิตย์ช่างบอกจัดให้ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อยังไงขอบคุณมากครับช่างที่ เปลี่ยนยางให้เรานะฮะ หลังจากที่ช่างแฮงมาปีใหม่นะครับจนระเบิดเลย โอเค ว่าแบบ
บอกว่าลูกศรสีฟ้าลายใหม่
เดี๋ยวเราจะขึ้นอีกรอบนึงนะครับแต่เป็นลายอีกลายหนึ่งอันนี้ลายอะไรครับเนี่ย เมื่อกี้เราขึ้นลายป่าไผ่เมื่อเช้า ตอนนี้เราจะขึ้นลายอะไรครับเนี่ย เนินคาใจแล้วมันมีอีกลายหนึ่งนะครับ อ๋อมีอีกลายหนึ่งก็ลายยาวแล้วลายนี้ก็คือลายใหม่อีกลายหนึ่ง ที่ขึ้นไปเขาตาเหมียนเหมือนกันโอเคเดี๋ยวไปลุยเลยครับ